ดวงคนเกิดวันเสาร์ช่วงสิ้นเดือนเมษายน 2568 ช่วงวันที่ 25-30 ภาพรวมดวงชะตาช่วงสิ้นเดือนเมษายน 2568 นี้คนเกิดวันเสาร์จะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เข้ามาพร้อมกันทั้งด้านอารมณ์งานเงิน และความสัมพันธ์หลายคนเหมือนกำลังจะหลุดพ้นจากความเหนื่อยล้าความวุ่นวายที่สั่งสมมาตลอดต้นเดือนกลางเดือนที่ผ่านมา ช่วงปลายเดือนนี้จึงเป็นเหมือนจังหวะปลดล็อกสำคัญที่เปิดโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ได้หลายด้านดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังเคลื่อนตัวอยู่ในตำแหน่งเกื้อหนุนส่งผลให้เรื่องที่เคยติดขัดเริ่ม มามีทางออกแบบไม่คาดคิดปัญหาที่เคยทำให้กลุ้มใจเริ่มคลี่คลายไปทีละเปราะเช่น เรื่องเงินที่หมุนไม่ทันจะมีรายรับพิเศษเข้ามาเสริมเรื่องงานที่ติดขัดกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ จะได้คำตอบหรือข้อสรุปที่ดีกว่าที่คาดสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้คือ สติและการเลือกตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะถึงแม้ว่าดวงจะหนุนแต่ถ้าใจยังลังเลไม่กล้าตัดสินใจหรือทำในสิ่งที่ผิดๆอาจทำให้โอกาสดีๆหลุดมือได้เหมือนกันจุดเด่นของคนเกิดวันเสาร์มีโอกาสปรับตัวก้าวหน้าด้านงานเงินมีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องตำแหน่งงานใหม่หรือ ยอได้เสริมความรักมีโอกาสเจอคนดีหรือปรับความเข้าใจกับคนรักเก่าได้สุขภาพเริ่มดีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจเหนื่อยง่ายนอนหลับไม่สนิทจุดที่ต้องระวังอารมณ์แปรปรวนง่ายยอเหวี่ยงโดยไม่รู้ตัวทำให้เสียโอกาสดีๆความดื้อรั้นหัวแข็งเกินไปอาจทำให้เกิดการมีปากเสียงกับคนรอบข้างเรื่องการเดินทางหรือทำเอกสารสำคัญต้องรอบคอบระวังพลาดหลงหรือตกหล่นเคล็ดลับเสริมดวงช่วงสิ้นเดือนเมษายนสวดมนต์บทพาหุงมหากาหรือบทคาถาชินบัญชรก่อนนอน9จบช่วยเสริมพลังใจให้เข้มแข็งถวายดอกบัวขาวหรือดอกดาวเรือง9ดอกที่วัดในวันเสาร์ หรือในวันเกิดตัวเองจะเสริมบารมีให้โชคลาภไหลมาเทมา หมั่นทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นบริจาคหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงจะช่วยเปิดทางชีวิต ให้คล่องตัวการงานของคนเกิดวันเสาร์ช่วงวันที่ 25-30 เมษายน 2568 ช่วงปลายเดือนนี้เรื่องงานของคนเกิดวันเสาร์มีสัญญาณบวกชัดเจนหลายอย่างใครที่ทำงานประจำกิจการส่วนตัวหรือแม้แต่งานเสริมจะเริ่มเห็นความก้าวหน้ามีความเคลื่อนไหวที่ทำให้รู้สึกได้ว่าสิ่งที่อดทนทำมาตลอดเริ่มเห็นผลหลายคนที่เคยคิดอยากเปลี่ยนงาน หรือกำลังอยู่ระหว่างรอการพิจารณาตำแหน่งใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆช่วงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีเกินคาดสำหรับคนทำงานประจำจะได้ รับมอบหมายภารกิจใหม่ๆที่ท้าทายบางครั้งมาในรูปแบบที่ยังไม่ถนัดแต่ถ้ากล้าลุยจะได้พิสูจน์ความสามารถจนมีคนมองเห็นศักยภาพมีแนวโน้มได้โอกาสเพิ่มเงินเดือนปรับตำแหน่งหรือได้โบนัสพิเศษบางอย่างแม้ไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่ก็ถือว่าเกินคาดช่วงวันที่ 27-29 เมษายนมีเกณฑ์ได้พบปะเจ้านายผู้ใหญ่หรือมีการประชุมสำคัญคำพูด การนำเสนอของคุณจะมีผลมากระวังเรื่องการเตรียมตัวให้พร้อมอย่าประมาทสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์ช่วงนี้งานเก่าๆที่เหมือนจะจบไปแล้วอาจมีการติดต่อกลับมาใหม่ หรือมีลูกค้าเก่าๆรับมาใช้บริการซ้ำโปรเจกต์ที่เคยเสนอไปแล้วไม่ได้รับคำตอบมีโอกาสได้รับการอนุมัติแบบไม่คาดคิดงานบางอย่างอาจได้เงินช้าหน่อยแต่สุดท้ายก็จะได้ครบอย่าเพิ่งเครียดมากในระหว่างรอถ้าอยากเปิดตัวสินค้าใหม่ขยายกิจการลงโฆษณาออนไลน์ปลายเดือนนี้เป็นจังหวะดีแต่ต้องคุ้มค่าใช้จ่ายให้ดีด้วยสำหรับคนที่กำลังหางานใหม่หรือรอสัมภาษณ์ โอกาสค่อนข้างสูงที่จะได้รับข้อเสนอใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร งานวิเคราะห์ข้อมูล งานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือการเงิน มีเกณฑ์ได้เจอคนช่วยเหลือ เช่นเพื่อนเก่ารุ่นพี่หรือคนในแวดวงเก่าๆ ช่วยแนะนำโอกาสดีๆ ถ้าจะสมัครงาน ช่วงวันที่ดีที่สุดคือวันที่ 26 หรือ 29 เมษายน 2568 ข้อควรระวังเรื่องงานแม้ภาพรวมจะดีแต่ก็มีจุดที่ต้องใส่ใจ เช่น ระวังปัญหาการสื่อสารผิดพลาด เช่น ส่งงานผิดเวอร์ชั่น ตอบอีเมลผิดคนหรือเข้าใจข้อกำหนดผิดการทำงานร่วมกับคนที่นิสัย ต่างกันมากอาจทำให้มีความขัดแย้งเฉพาะหน้า ควรใช้ความอดทน เป็นหลักอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับงาน เพราะช่วงนี้คุณจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายกว่าปกติ หลีกเลี่ยงการพูดเกินจริง หรือให้สัญญาเกินกำลัง เพราะปลายทางอาจสร้างปัญหาใหญ่ตามมาเคล็ดลับเสริมดวงการงานช่วงปลายเดือนเมษายน ไหว้พระพิฆเนศหรือพระพรหมขอพรเรื่องการเปิดทางเจรจาติดต่อสำเร็จราบรื่นถวายปัจจัย หรืออุปกรณ์การศึกษาให้เด็กยากไร้ติดเข็มกลัดรูปเสือหรือรูปมังกรไว้กับเสื้อผ้าทำงานเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง และบารมี เลือกขนาดเล็กสุภาพ หมั่นสวดคาถา อิติสุตโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ก่อนออกจากบ้านก้าวจบจะช่วยเปิดทางงานราบรื่น ไม่มีอุปสรรคความรักของคนเกิดวันเสาร์ช่วงวันที่ 25-30 เมษายน 2568 ปลายเดือนเมษายนนี้ความรักของคนเกิดวันเสาร์มีหลายรสชาติ ทั้งสุข ทั้งสับสน ทั้งตื่นเต้นไปพร้อมๆกันเป็นช่วงที่หัวใจเริ่ม ฟื้นตัว หลังจากก่อนหน้านี้อาจมีความผิดหวังในใจหรือความไม่เข้าใจกับคนรักเก่าคนที่คุยกันอยู่หรือแม้แต่ความรู้สึกสับสนในตัวเองดาวประจำตัวเกี่ยวกับความรักของคุณ ดาวศุกร์กำลังโคจรมาอยู่ในจุดที่ส่งผลดีทำให้มีโอกาสเจอคนใหม่ มีเรื่องน่าประทับใจหรือปรับความเข้าใจกับคนเก่าได้ แต่วิธีการตัดสินใจและวิธีสื่อสารจะเป็นตัวแปรสำคัญมาก ถ้าใจร้อนพูดไม่คิด อาจทำให้พลาดโอกาสดีๆได้ง่ายๆ เช่นกันสำหรับคนโสด ช่วงนี้เป็นช่วงเสน่ห์แรงมากใครที่ปกติเงียบๆช่วงนี้จะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาสนใจทั้งเพื่อนเก่าคนรู้จักหรือคนใหม่ๆ ที่เจอผ่านงานเจอในโซเชียลมีเดียถ้ามีคนคุยอยู่แล้ว ช่วงนี้จะมีโอกาส พัฒนา ความสัมพันธ์ได้เร็วถ้ามีเวลาออกเดทพูดคุยกันบ่อยๆ ความสัมพันธ์จะเหนียวแน่นขึ้น คนที่เพิ่งอกหักหรือเพิ่งจบความสัมพันธ์จะเริ่มมองเห็นหนทางใหม่ เจอคนที่เข้ากันได้ดีกว่าคนเก่า ระวังนิดหนึ่งคนที่เข้ามาช่วงนี้บางคนอาจยังไม่จริงจัง ต้องใช้เวลาพิสูจน์ใจอย่ารีบร้อนเทใจจนหมดในทันที ช่วงเวลานัดพบที่ดีที่สุด วันที่ 26 และ 29 เมษายน วันพลังบวกเสริมเสน่ห์และมีเกณฑ์ได้เจอคนที่มีอนาคตร่วมกันได้สำหรับคนมีคู่แต่งงานแล้วความสัมพันธ์ในช่วงนี้เหมือนมีระยะห่าง บ้างเพราะภาระงานการเงิน หรือเรื่องงอส่วนตัวแต่ถ้าหมั่นใส่ใจดูแลกันด้วยถ้อยคำดีๆทุกอย่างจะผ่านไปได้ง่ายบางคู่จะมีโอกาสได้เดินทางสั้นๆ หรือเปลี่ยนบรรยากาศ เช่นไปพักผ่อน1-2 วันช่วยเติมไฟรักให้กันสำหรับคู่ที่มีปัญหาค้างคาจะมีโอกาสได้พูดคุยเปิดใจปรับความเข้าใจในสิ่งที่เคยทะเลาะกันคู่ไหนที่อยากวางแผนเรื่องแต่งงานมีบุตร หรือซื้อทรัพย์สิน ร่วมกันช่วงนี้เหมาะกับการคุยตก ลงวางแผนระยะยาวมากขึ้นแต่ระวังเรื่องการขุดเรื่องเก่า หรือพูดประชดประชัน เพราะปลายเดือนนี้อารมณ์คนเกิดวันเสาร์ยังมีช่วงขึ้นขึ้นลงลงง่าย ถ้ารู้ตัวว่ากำลังหงุดหงิดให้เงียบหรือเว้นระยะก่อนพูดจะดีกว่าจุดที่ต้องระวังในเรื่องความรักคนโสดอาจเจอคนเจ้าชู้หรือมีแฟนแล้ว แต่ไม่บอกต้องสังเกต พฤติกรรมให้ดีคนมีคู่ต้องระวังการเข้าใจผิด เรื่องเงินเงินทองทอง หรือเรื่องครอบครัวทั้งจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนของอีกฝ่ายคำพูดล้อเล่นแรงๆอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงนี้เพราะปลายเดือนดาวสื่อสารไม่ค่อยนิ่ง เคล็ดลับเสริมดวงความรักช่วงปลายเดือนเมษายนไหว้พระแม่อุมาเทวีหรือ พระแม่ลักษมีขอพรเรื่องความรักความเข้าใจความสมหวัง นิยมถวายดอกกุหลาบสีแดงหรือพวงมาลัยดอกมะลิ9พวง ปล่อยปลาไหล9ตัวเสริมให้ชีวิตรักไหลลื่น ไม่มีติดขัดอุปสรรคผ่านพ้นง่าย และสวดคาถาเมตตามหานิยมก่อนนอน 7 จบจะเสริมเสน่ห์ให้เป็นที่รักที่เมตตาของคนรอบตัวสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ช่วงวันที่ 25-30 เมษายน 2568 สุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงปลายเดือนเมษายน 2568 นี้อยู่ในเกณฑ์ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะพลังดาวประจำตัวส่งสัญญาณเตือนว่า ร่างกายและจิตใจมีแนวโน้มอ่อนล้างล้ายกว่าปกติ โดยเฉพาะผลกระทบจากการทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอและความเครียดสะสมที่อาจส่งผลกระทบไปถึงภูมิคุ้มกันของร่างกายสุขภาพกายและสุขภาพใจจะสัมพันธ์กันอย่างมากในช่วงนี้ถ้าเครียดมากจะป่วยง่ายถ้ารู้จักดูแลจิตใจดีร่างกายก็จะฟื้นตัวเร็วสุขภาพกาย อาการที่ควรระวังระบบทางเดินหายใจเช่นไข้หวัดภูมิแพ้เจ็บคอคัดจมูกอาจเกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะคนที่ทำงานในห้องแอร์หรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบ่อยอาการปวดหัวไมเกรนจากการใช้สายตาหนักเกินไปเช่นจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ มือถือหรือต้องทำงานภายใต้แสงไฟแรงๆเป็นเวลานานปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารเช่นท้องอืดท้องผูกกรดไหลย้อนเพราะการกินอาหารไม่เป็นเวลารีบกินหรือกินของทอดของมันมากเกินไปกล้ามเนื้ออักเสบเคล็ดขัดยอกโดยเฉพาะหลังไหล่และข้อมือจากการทำงานหนักหรือท่าทางการทำงานที่ไม่ถูกต้องสุขภาพใจความเครียดและภาวะอารมณ์ช่วงนี้จิตใจของคนเกิดวันเสาร์จะเปราะบางกว่าปกติเรื่องเล็กๆอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ในใจได้ง่ายบางคนจะรู้สึกเบื่อหน่ายเฉื่อยชาไม่อยากทำอะไรไม่มีแรงจูงใจแบบไม่ทราบสาเหตุ ระวังการเก็บความเครียดไว้เงียบๆไม่ระบายออกอาจทำให้กลายเป็นภาวะซึมเศร้าเล็กๆได้คนที่ทำงานกดดันสูงหรือมีภาระเลี้ยงดูครอบครัวอาจมีความรู้สึกหมดแรงมากกว่าช่วงอื่นๆ ต้องหาวิธีปลดปล่อยอารมณ์ที่เหมาะสมเช่นดูหนังฟังเพลงออกกำลังกายเบาๆหรือทำสมาธิ สุขภาพของคนกลุ่มพิเศษผู้หญิงวันเสาร์มีเกณฑ์เจอปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนเช่นรอบเดือนผิดปกติหรืออารมณ์แปรปรวนจากฮอร์โมนขึ้นขึ้นลงลงต้องดูแลการพักผ่อนและการกินอาหารที่สมดุลผู้ชายวันเสาร์ ระวังเรื่องความดันโลหิตและระบบย่อยอาหารมากเป็นพิเศษอย่าละเลยอาการจุกเสียดแน่นท้องผู้สูงอายุที่เกิดวันเสาร์ต้องระวังเรื่องกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นการล้มการหกล้ม และควรตรวจสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจเพิ่มเติมคำแนะนำเรื่องการดูแลสุขภาพในช่วงนี้พักผ่อนให้เพียงพอพยายามนอนให้ได้อย่างน้อยวันละ 6-7 ชั่วโมงต่อคืนและเข้านอนก่อนเที่ยงคืน จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้ดีขึ้นออกกำลังกายเบาๆเช่นโยคะยืดเหยียดเดินเร็ววันละ 30 นาทีเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและลดความเครียดกินอาหารให้ครบ 5 หมู่เน้นผัก ผลไม้สดโปรตีนที่ย่อยง่ายเช่นไก่ปลาเต้าหู้หลีกเลี่ยงอาหารมันจัดหวานจัดเค็มจัดดื่มน้ำสะอาดให้มากอย่างน้อยวันละ2 ลิตรจะช่วยระบบขับถ่ายและลดการสะสมของสารพิษในร่างกายระหว่างการใช้ยาปฏิชีวนะเองเพราะเสี่ยงต่อเชื้อดื้อยาหากไม่สบายควรพบแพทย์เคล็ดลับเสริมดวงสุขภาพช่วงปลายเดือนเมษายน ทำบุญปล่อยเต่าหรือไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายเสริมดวงสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวถวายน้ำดื่มสะอาด ให้พระสงฆ์หรือโรงพยาบาลสงฆ์เป็นการเสริมบุญเรื่องสุขภาพและกำลังใจตั้งจิตสวดบทพาหุงมหากาอย่างน้อย1จบต่อวัน เพื่อเสริมเกราะคุ้มกันภัยปลูกต้นไม้มงคลที่ช่วยฟอกอากาศในบ้านเช่นต้นลิ้นมังกรพลูด่างเฟิร์นช่วยให้พลังงานบ้านดีส่งเสริมสุขภาพคนในบ้านโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ช่วงวันที่เมษายน 25-1 พฤษภาคม 2568 ดวงโชคลาภปลายเดือนเมษายน 2568 ของคนเกิดวันเสาร์ถือว่ามีแววรุ่งพอสมควรแต่ต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบและการใช้สัญชาตญาณอย่างสูงเพราะโชคจะมาแบบพอลิกผันไม่ใช่เดินเข้ามาตรงๆถ้าใจร้อนหรือมองไม่รอบด้านอาจพลาดโอกาสดีๆได้ง่ายโชคของคุณช่วงนี้จะมาในลักษณะจังหวะฟลุกๆการช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวการละงอทุนขนาดเล็กที่ให้ผลตอบแทนไวหรือแม้แต่ของขวัญที่ไม่ได้ตั้งใจได้แต่จะไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่มหาศาลแบบถล่มทลายต้องค่อยๆสะสมทีละน้อยและหากคิดเล่นเสี่ยงโชค ให้เล่นพอประมาณอย่าโลภเด็ดขาดดวงโชคลาภในแต่ละวัน วันที่ 25 เมษายน มีเกณฑ์ได้ลาภจากคนอายุน้อยกว่าเช่นของฝากเงินพิเศษเล็กๆน้อยๆวันที่ 26 เมษายนลาภเกี่ยวกับข้อมูลความรู้เช่นได้โอกาสเรียนรู้อะไรที่ช่วยต่อยอดรายได้ในอนาคตวันที่ 27 เมษายนเสี่ยงโชคได้พอประมาณเน้นเลขที่เกี่ยวกับบ้านเก่าที่ดินหรือหมายเลขทะเบียนเก่าวันที่ 28 เมษายนระวังเสียเงินมากกว่ารับเงินต้องวางแผนใช้จ่ายดีๆโดยเฉพาะเวลาออกไปพบปะสังสรรค์วันที่ 29 เมษายนมีเกณฑ์โชคลาภจากคนมีอายุเช่นเจ้านายเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่อาจได้ของขวัญหรือโอกาสใหม่ๆวันที่ 30 เมษายนเป็นวันที่ดัก มีมากสำหรับการอธิษฐานขอพรเสี่ยงโชคแบบเบาๆหรือลงทุนอะไรใหม่ๆแบบทดลองแหล่งที่มาของโชคลาภจากเพื่อนฝูงคนที่คุณเคยช่วยเหลือจะกลับมาตอบแทนหรือแนะนำโอกาสดีๆจากบ้านเก่าสิ่งของเก่าของใช้ที่นึกว่าไร้ค่าอาจนำโชคเช่นตั๋วเก่าเลขเก่าเอกสารเก่าๆจากการเดินทางสั้นๆเช่นไปทำธุระนอกสถานที่แล้วบังเอิญเจอโอกาสได้ลาภแบบไม่ตั้งใจจากงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารการเขียนพูดคุยประสานงาน จะสร้างรายได้เสริมหรือโอกาสได้เงินก้อนย่อยๆตัวเลขและสิ่งที่เป็นมงคลช่วงปลายเดือนตัวเลขนำโชค 2 5 7 9 4 เสริมโชค สีทองสีเขียวมะนาวสีเทาสิ่งของนำโชค พระเครื่องที่ได้มาจากการทำบุญด้วยศรัทธาแท้ๆเหรียญที่ได้มาตอนทำบุญปล่อยสัตว์วิธีเสริมดวงโชคลาภปลายเดือนเมษายน ทำบุญบริจาคน้ำดื่มให้วัดโรงพยาบาลหรือโรงเรียนขาดแคลนจะเสริมโชคดีเรื่องเงินทองไหว้พระพรหมด้วยพวงมาลัยดาวเรืองหรือกุหลาบขาวขอพรเรื่องโชคลาภและโอกาสใหม่ๆไหว้ศาลตายายหรือศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ท้องถิ่นก่อนเสี่ยงโชคทุกครั้งขอขมาและขอพรด้วยใจศรัทธาแท้ตั้งจิตอธิษฐานในวันพระหรือก่อนนอนโดยกล่าวคำขอบคุณสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชีวิตช่วยเสริมแรงบุญให้โชคลาภมาเร็วขึ้นข้อควรระวังเกี่ยวกับโชคลาภหยอก หาเชื่อคำชักชวนง่ายๆเรื่องการลงทุนเร็วๆรวยเร็วๆโดยไม่มีข้อมูลรองรับอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยด้วยความคึกคะนองเพราะปลายเดือนดาวการเงินมีจังหวะสะดุดนิดหน่อย อย่าประมาทเรื่องเอกสารการเซ็นสัญญาต้องอ่านละเอียดเสมอสรุปภาพรวมโชคลาภปลายเดือนคนเกิดวันเสาร์ในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆหลายครั้งซ้อนกันถ้าใช้สติใช้ความพอดีไม่โลภเกินไปจะต่อยอดโชคเล็กให้กลายเป็นก้อนใหญ่ได้ในระยะยาวความสำเร็จและโชคดีช่วงนี้เกิดจากน้ำพักน้ำแรงและการทำบุญบารมีที่สะสมมาเป็นพื้นฐานไม่ใช่ฟลุกๆล้วนๆดังนั้นการขยันทำดีและรู้จักแบ่งปันจะยิ่งเสริมดวงให้รุ่งเรืองยาวนาน